You blocked me on Facebook. And now you're going to die. Now you're going to die.
ตอนนี้เราอยู่กับเกม อะไรครับ
ประเทศของ
ครับตอนนี้อยู่กับผม ไอ จี กับ เอ่อ
กับผม Silver hawk นะครับ
ใครครับ อ่าครับไปครับเล่น
นะครับ พอดีคลิปนี้อาจจะไม่นานฮะเอาไว้ต้อนรับวันคริสต์มาส
ครับครับครับไม่นาน
นี่ฮะด่านนี้สีสันเหลือเกิน
นั่นเลยครับ
<laughs> ด่านนี้สีสัน
พูดแหลกแหลก
ได้เวลาบัวขาวลุยแล้วครับ
บัวขาวลุย บัวขาวติด เค โอ เอฟ ไปมากไปมากปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เรียบร้อยครับหนึ่ง
ขอพิวคุณไว้ดีก่อนดีกว่า
มีด่านหนึ่งผมเล่นแล้วก็โตกระตุก
โอ้ ผมลืมอัด
มันเป็นเกมเกม
ผมลืมอัดมาตั้งนานแล้วเนี่ย
เกม
ผมลืมกดอัดมาตั้งนานแล้ว
เกม No Room in โอ้โหสุดยอด
เฮ้ย
เกม No More Room in Hell เป็นเกมแนวคล้ายๆ Killing Floor นะครับ แต่ มันจะมีความยากกว่า Killing Floor อยู่หลายเท่าเลย
ครับขอโทษด้วยนะครับ
ซึ่งจะมีซอมบี้วิ่งนะครับ ซอมบี้วิ่ง แล้วก็ตายแล้วจะกลายเป็นซอมบี้นะ คนที่เล่นแล้วเนี่ย
ผมขอโทษนะครับที่ผม ที่ผมไอ
ถ้าใครดูฮะ ง่ายมาก
ฮะ
น่าจะง่ายมากเลยโอ้ยตานี้จบแล้วอ่ะ อีกตาหน้าก็จบแล้วใช่ป่ะจะพวกผมจะเอาแค่ แบบนี้แบบเดียวนะครับ เพราะว่าไดผมไม่น่า ไดผมเต็มเต็มเต็มง่ายนะฮะ เก็บอัดคลิปได้ไม่ค่อย อัดคลิปได้ไหม อะ
มันอัดไม่ค่อยได้
อัดอะไรไม่ค่อยได้
อัดเกม
ได้ก็แสดงว่าอะไรวะไดเต็มดิ
นั่นน่ะสิ
ได้เต็มเลยจ้ะ อัดก็ไม่น่าเยอะนี่หว่า
ต้องใส่มาได้เต็มด้วยเลย
คุณอัดไดไหนเนี่ยครับ
ได้สี่ครับ
ไดซีคุณมีไดเท่าไหร่ครับ ตอนแรกเกือบเต็มป่ะ
เกือบเต็ม
คุณไปอัดอะไรไดนู้น คุณอัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่ครับอัดอยู่
เฮ้ย แฟบโอ้ยโอ้ยสบายสบาย แฟบโทรเสียงโทรศัพท์ใครครับ กรุณารับด้วย
อ๋อ อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเลิกเล่นแล้วครับอีกสักพักหนึ่งครับ มันเป็นกฎของ
เป็นกฎของบ้าน YCG นะครับผม
ถ้ามีเสียงโทรศัพท์ขึ้นมาติ๊งๆแบบ
แต่ว่าก็จบคลิปเลย แล้ว
ขอขอขอเนี่ย
เร็วมาก เดี๋ยวถ้า เดี๋ยววันคริสต์มาสวันอะไรอ่ะ วันที่วันวันพุธนะฮะ
มันพูดนะ
วันคริสต์มาสเป็นวันพุธ
ครับ
วันวันวันพุธคุณพอมีเวลาอัดปะ
วันพุธโอ้ไม่รู้ครับแล้วแต่โชคครับ <laughs> ผมขอแต่โชคเดียวครับ
ถ้าวันพุธผมมีเวลาอัดก็จะ
ผมขอ ขอจบไอ้เดี๋ยวเพิ่งจบครับต้องหาหน่อยแล้ว ต้องจบกันด้วยแบบท่าดีๆครับท่าดีๆครับแต่ไม่เหมือน
โอเค มายังเนี่ยเดี๋ยว
เพียง ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ
ยังไม่เจ
ขอจบเพียงเท่านี้
อย่าพึ่งดิยังไม่เจอเลย
ดีไหม ตู้ เมื่อจบแล้ว ยิ้ว
ยังไม่จบเลย
Blocked me on Facebook. And now you're going to die.